มีฝรั่งชาวอังกฤษคนหนึ่ง อายุ 21 ปีก็พบว่าตัวเองนี่เป็นโรคร้าย รักษาไม่หาย โรคนี้นี่มัน ทำให้เกิดความผิดปกติกับระบบประสาท ทำให้ ไม่สามารถควบคุม กล้ามเนื้อส่วนต่างๆของร่างกายได้ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรงลงไปเรื่อยๆ จนเป็นอัมพาตทั้งตัวเลยนะ เดินไม่ได้ พูดก็ไม่ได้ นะยกไม้ยกมือก็ไม่ได้ ทำได้แค่กระพริบตา กระดิกนิ้ว นะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ต้องตายนะ เพราะว่า ปอดก็ ไม่ทำงาน ตอนที่เขาเริ่มมีอาการนะ มันก็แย่แล้วล่ะเพราะว่าโรคมันลามเร็วมาก ต้องไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ที่จริงมันก็ไม่ได้เรียกว่าการรักษานะเพราะว่ามันเป็นแค่การ เยียวยาตามอาการ แล้วเขาก็ทุกข์ทรมานมากนะเพราะหมอบอกว่าเนี่ย จะอยู่ได้ไม่เกิน 2-3 ปี โรคนี้ทุกวันนี้ก็ยังรักษาไม่ได้นะ ตอนที่เขาอยู่โรงพยาบาลนี่เขาก็ทรมานมาก ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งใจ มีชีวิตเหมือนรอวันตาย หมดอาลัยตายอยากกับชีวิต จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเขาตื่นมาพบว่า เด็กคนหนึ่งซึ่งป่วย นอนอยู่บนเตียงใกล้ๆเขา อายุก็ไม่มากเลยนะ ตายเพราะลิวคีเมีย มันทำให้เขาได้คิดเลยนะว่าโอ้ ถึงแม้เขาจะแย่ยังไงนะเขาก็ยังโชคดีกว่าเด็กคนนี้นะ เด็กคนนี้นี่ มีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่ปีก็ตายแล้ว นี่เขายัง อยู่ได้นะจนกระทั่ง เข้ามหาวิทยาลัย พอคิดได้แบบนี้เนี่ยเขาเกิดกำลังใจฮึดสู้นะ ฮึดสู้กับความ เจ็บปวด หรือความเจ็บป่วย พอสำนึกได้ว่าเรายังโชคดีกับเขานะ ปรากฏว่าก็ทำให้ สามารถที่จะ เยียวยาอาการต่างๆลงได้ อาการก็ ยังคงลุกลามนะแต่ว่ามันเริ่ม ลุกลามแบบช้าๆพอเขากลับมาฮึดสู้กับชะตากรรม นะเขาก็ กลับมาสนใจนะในเรื่องการเรียน ฝรั่งคนนี้ ชื่อสเตเฟนฮอว์คิงนะ ใครที่สนใจวิทยาศาสตร์หรือเรื่องจักรวาลนี่จะรู้จักคนนี้ดีนะ เพราะว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก นอกจากเขา รอดพ้นจากความตาย เพราะว่ามีกำลังใจฮึดสู้แล้วเนี่ย เขายังสามารถที่จะ สร้างสรรค์ผลงานทางวิชาการ โดยเฉพาะทางฟิสิกส์เนี่ยอย่างที่คนธรรมดาทำไม่ได้นะ มีคนเปรียบเขากับไอน์สไตน์นะกับนิวตันนะไอน์สไตน์กับนิวตันนี่ก็ถือว่าเป็นอัจฉริยะ ทางด้านฟิสิกส์นะ ทฤษฎีของเขานี่ที่ อธิบายเรื่อง การเกิดบิ๊กแบง หลุมดำหรือว่าการเกิดกำเนิดของจักรวาลนี่ ก็เป็นที่ยอมรับนะ หนังสือของเขานี่ก็ขายดีมากนะทั้งที่อ่านยากนะ แปลเป็นไทยแล้วอาตมาอ่านก็บางทีก็ยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะ ประวัติย่อของกาลเวลาเนี่ยขายได้หลายสิบล้านเล่ม อาจคิดว่า100 ล้านเล่มเลยมั้งทั่วโลก จากคนซึ่งหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตนะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก แล้วก็สามารถจะอยู่ได้จนอายุ76ปีนะ เพิ่งตายไปเมื่อ 2-3 ปีนี้แล้วเนี่ย ก็เป็นชีวิตที่อัศจรรย์เหมือนกันนะ ทั้งที่ พิการขนาดนี้ แล้วก็ ไม่น่าจะมีชีวิตได้ยืนยาวนะ แต่ก็ เขาก็สามารถประคองตัวเองได้เนี่ยจนอายุ76ปี แล้วก็ไม่ได้มีชีวิตยืนยาวเปล่าๆนะสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่ามาก จุดเปลี่ยนชีวิตของเขาคือตรงนี้แหละนะเขาบอก เวลาที่ผม สงสารตัวเอง หรือว่าน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองเนี่ย ผมจะนึกถึงเด็กคนนี้ เด็กคนนี้คือเด็กที่ ตายเพราะลิวคีเมีย ข้างเตียงเขา เพราะว่าพอนึกถึงเด็กคนนี้ทีไรก็รู้สึกว่า ฉันยังโชคดีนะ ที่ ยังไม่ได้ ป่วยหนัก จนตายนะเหมือนเด็กคนนี้ นั่นเป็นมุมมองที่มันเปลี่ยนชีวิตเขานะแล้วก็ทำให้เขานี่ สร้างสรรค์ผลงานได้มากมาย ทั้งที่ ร่างกายนี่ นะหมดสภาพไปแล้ว แต่ว่าสมองก็ยังดีอยู่นะ แล้วก็เนื่องจากเขาก็ยังพอกระพริบตาได้แล้วก็ ขยับนิ้วได้นะ ก็ใช้สิ่งที่มีเนี่ยอย่างเต็มที่เลย ไม่มีความรู้สึกท้อแท้ น้อยเนื้อต่ำใจเนี่ย ใช้สมองอย่างเต็มที่นะ จนกระทั่งสามารถที่จะ ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในวงการฟิสิกส์ได้นะ อันนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยคนเรานี่แม้จะทุกข์อย่างไรนะ หรือว่าแม้จะลำบากอย่างไรเนี่ย แต่ถ้าใจเนี่ยนะ รู้จักมองนะ มันก็สามารถที่จะทำให้ ไม่เพียงแต่ คลายความทุกข์ แต่ว่ายังสามารถที่จะ ใช้ชีวิตให้เกิดคุณค่าได้มากมาย คนที่จะ ทุกข์แบบเขานี่หายากนะ แต่ว่าขนาดเขานี่ก็ยังมองว่าฉันยังโชคดีกว่าคนอื่น ที่ทุกข์มากกว่าฉันนะ นี่คนป่วยเหล่านี้นี่มีอะไรที่น่า ศึกษาน่าเรียนรู้นะ อาตมาเคยพาจิตอาสาเนี่ยไป เยี่ยมผู้ป่วย หนัก รวมทั้งผู้ป่วยระยะท้ายที่โรงพยาบาล ก็มีผู้ป่วยคนหนึ่งนะเป็นเด็กอายุ14เป็นมะเร็งสมอง ผมร่วงหมดเลย เพราะว่าผ่านการฉายแสงผ่านการฉีดคีโม จิตอาสาไปเยี่ยมแล้วก็ ประหลาดใจเพราะว่าผู้ป่วยคนนี้ซึ่งก็อายุไม่มากนะ เขาหน้าตาก็แจ่มใส ว่างๆเขาก็วาดรูป อย่างชวนจิตอาสามาชวน วาดรูปกับเขาเลย จิตอาสาก็แปลกใจว่านี่ขนาดเป็นมะเร็งสมองนะ จะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะแต่ไม่ได้มีความเศร้าโศกเสียใจอะไรเลย หรือมีความกลัดกลุ้ม เธอก็โอภาปราศัยดีนะเด็กคนนี้ คุยไปคุยมาเธอก็บอกว่าเนี่ยหนูโชคดีนะ ที่ไม่ได้เป็นมะเร็งมดลูกเหมือนญาติคนหนึ่ง ญาติคนนั้นนี่โหเขาเป็นแล้วก็ปวดมากเลย หนูโชคดีที่เป็นแค่มะเร็งสมองนะ โอ้ จิตอาสานี่ฟังแล้วอึ้งเลย มะเร็งสมองนี่มันก็รักษาได้ยากนะ แต่เธอก็ยังมองว่าเธอโชคดี กว่าคนที่เป็นมะเร็งมดลูก ส่วนคนที่เป็นมะเร็งมดลูกนี่ถ้ามองให้ดี ก็มีสิทธินะที่จะมองว่าตัวเองเนี่ยโชคดีนะ โชคดีกว่าคนอย่างสตีเฟนฮอว์คิงนะเพราะสตีเฟนฮอว์คิงนี่โอ้ พูดไม่ได้ นะขยับเขยื้อนอะไรไม่ได้เลย เหมือนกับถูกขังอยู่ในร่างกายที่ เป็นอัมพาต แต่สตีเฟนฮอว์คิงก็ยังมองว่าตัวเองโชคดีนะกว่า เด็กคนนั้นที่ตายเพราะลิวคีเมียหรือมะเร็งเม็ดเลือด อาตมาเคยไปเจอ ผู้หญิงคนหนึ่งนะเธอดูแลแม่ที่ป่วยหนัก อยู่ในระยะท้ายแล้ว เธอเล่าว่าเนี่ยเธอท้องได้ไม่กี่เดือนแล้วก็เพิ่งแท้งลูกไป เป็นท้องแรกของเธอด้วย แต่เธอก็ไม่ได้เศร้าโศกเสียใจเท่าไหร่นะ เธอกลับมองว่าเนี่ย แม่เนี่ยลูก ในท้องเนี่ย คงสงสารแม่คือสงสารตัวเธอนะ ที่ต้องมารับภาระทั้ง อุ้มท้อง แล้วก็ทั้งดูแลแม่ที่ป่วยหนัก ลูกในท้องคงจะเป็นห่วงเธอนะ ก็เลยเลือกที่จะไป ทำให้เธอเนี่ย ไม่มีกังวลกับลูกในท้อง จะได้มีเวลาทุ่มเทดูแลแม่ ซึ่งกำลังจะจากไป เธอบอกขอบคุณลูกนะ ขอบคุณลูกที่ ช่วยแม่ นะ ทำให้แม่เนี่ยได้ มีเวลาดูแลบุพการี จนระยะสุดท้ายเนี่ย โอ้เธอคิดได้ยังไงนะเนี่ย แต่ว่านี่ก็เป็น มุมมองที่ทำให้เธอเนี่ย เมื่อเจอเหตุร้ายแบบนี้นี่ไม่ซ้ำเติมตัวเอง แต่รู้สึกขอบคุณนะ ขอบคุณที่ลูกช่วยแม่ไว้ ลูกหมายถึงลูกในท้องนะที่ช่วยเธอเอาไว้ คนเราเนี่ยไม่ว่าจะเจอทุกข์แค่ไหนเจอเหตุร้ายอย่างไรเนี่ย ถ้าว่าเราวางใจถูกวางใจเป็นนะ ก็ ใจก็ไม่ทุกข์มาก หรือเผลอๆอาจจะเกิดกำลังใจ นะที่จะ ต่อสู้กับอุปสรรค นะเอาชนะชะตากรรมก็ได้อย่างสตีเฟนฮอว์คิงเนี่ย ร่างกายเขาก็ไม่ดีขึ้นแถมแย่ลงไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าใจเขานะ ใจเขาเปลี่ยนไป ก็ทำให้เขาเนี่ย จากนักศึกษาที่ไม่ค่อยเอาใจใส่การเรียนนะเอาแต่เที่ยว ตอนหลังนี่กลายเป็นนักศึกษาที่เอาจริงเอาจังกับการเรียนการศึกษาการค้นคว้ามาก มาเป็นเอาตอนที่มาเปลี่ยนไปตอนที่ป่วยแล้วนะ แล้วก็ได้สติจาก เด็กที่ตายเพราะลิวคีเมีย นะข้างเตียงเขานะ ในยามนี้เนี่ยคนเราก็มีความทุกข์มากนะตอนนี้คนมีความทุกข์มากเลย แต่ถ้ามองให้ดีนะ เราก็อาจจะโชคดีกว่าผู้คนอีกมากมายก็ได้ โชคดีที่ไม่แย่หรือว่าทุกข์ไปกว่านั้นนะหรือไม่ได้แย่เหมือนเขา คนที่ทุกข์ยากเวลานี้มากมายเนี่ยนะ ในแง่หนึ่งก็เป็นครูสอนเรานะ หรือเป็นครูเตือนใจเราว่าเรายังโชคดีนะที่เรา ไม่ได้ทุกข์ยากลำบากเหมือนเขา หรือว่าเรายังโชคดีที่ไม่ได้แย่ไปกว่านี้ ถ้าคิดได้แบบนี้มันจะมีกำลังใจนะ แล้วก็ ถือว่าได้เรียนรู้จาก คนที่ทุกข์ยากมากมาย เขาช่วยทำให้เรามีกำลังใจ ที่จะฟันฝ่าอุปสรรค นะก้าวข้ามความทุกข์นะ ซึ่งในที่สุดมันก็ต้องเสื่อมสลายหายไปในที่สุด นะ แล้วก็เตรียมรับพร อิจิตังปฏิตังตุมหังขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปัณณรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย ภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนาสุขภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลาขันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ